เรามารับชมความสวยงามกันดีกว่า ตกกันมาอย่างสวยงามเลย ไอ้ด้านล่างก็มีผู้คนที่กำลังโหยหวนร้องไห้กันอยู่ โอ้โห ไม่สนแหละ โอเคนะฮะก็ อยู่กับแล้วกับ นี่นะ ICEROCKERGAMECAST นะครับ นี่อยู่กับมินิ game HourGlass นะครับ ออกมาได้แล้ว เนาะ จบเร็วๆแล้วกัน กาวโค้ดเมนู ก้าวอีกทีหนึ่ง จบแล้วนะ นี่ก็อยู่กับมินิ game Hourglass นะครับอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เซิร์ฟเวอร์ไปให้นะครับ ถ้าใครอยากสนใจแล้วก็อยากจะเล่นก็ลองมาเล่นดูนะฮะสำหรับมินิ game นี้ก็มันมาก มากที่สุด แล้ว โอเคเดี๋ยว เราเข้า game กันก่อนนะครับ เมื่อกี้ที่ลองเล่นดูตายไปเฉยเลยตอนแรกไม่รู้ยังไงนะชื่อมันไม่ได้บอกเลยอะ ชอบเหมือนกันนะที่ game นี้ดูเล่นนะ มีฝรั่งเล่นคนไทยเล่นก็มันนะฮะ มินิ game นี้นะมีเมื่อทรายหล่นมาเนี่ยเรามันก็จะมีกล่องลงมาด้วยนะได้หากล่องเพื่อชีวิตรอดเป็นคนรอดคนสุดท้าย ขาย survival game เลยครับแต่มันแปลกกันนิดนึงอ่ะ เฮ้ยไอ้นี่โง่มีกล่องอยู่ตรงนี้ไม่เอาอะ ฉลาดมาก โอเค ไม่มีกล่องเลยเหรอ คือมันต้องหากล่องเพื่อเอาชีวิตรอดนะ แต่ถ้าไม่มีกล่องก็เอาชีวิตรอดไม่ได้ ว้าวเยี่ยมนี่แหละของสำคัญ ของสำคัญนะครับเวลาเราจมดินจมทรายนะครับเราก็ใช้อันนี้อ้าโอ้โหโดนแย่งเลย เซ็ง ไฟจะตกลงมาแล้วนะฮะอ้าวโอ้โหเกือบร่วง โอ้นี่ไฟ คนนี้รู้สึกเป็นคนที่จนมาก เฮ้ยนี่กอง เรียบไฟโปรเทคชั่นเนี่ยโอเค เฮ้ยเมื่อกี้ได้กล่องมาแล้วไม่ใช่เหรอ แหลกครับแหลก โดนไฟแล้วไม่ติดโดนไฟแล้วไม่ร้อนโอ้โหไอเดียโผล่ เฮ้ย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  จะจมดิจะจมดินตายอยู่แล้ว เนื้อโพนะต้องใช้ยามจำเป็นเท่านั้นนะครับไม่จำเป็นอย่าใช้อ่ะ นี่ได้เกาะละ ใส่ไป เพื่อความสง่าลาลอย โอเคเดี๋ยวกำลังจะตกลงมา โอ้เช็ด ยัง เนี่ยถ้ามีดินอยู่ในนี้ก็ เออเหอะรองเท้า มีเสื้อแต่เสื้อไปแล้วฮะ ติดไฟทีลาโล่เลยฮะ โอ้โห โน่ โน่ จะจมดินแล้ว ไม่ ไม่ ยังไม่ยอมตายเลยนะ ฉันเป็นคนที่เซียนมากในเรื่องการเล่น ตกไปนี่ใครจะช่วยฮะ เคได้ไปทงเพิ่มมาอีก โอ้โห เราต้องมีความท้าทาย นี่ได้เกาะแล้ว ก็นะคะมินิ game นี้ น่าเล่นอยู่เหมือนกันนะโอ้โหแต่ถ้าตกลงไปอย่างนี้นะจบเลย โอ้มีกางเกงอีกแล้วน่าจะเปิดร้านขายกางเกงโอ้กล่องเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเยี่ยมได้ของดีมีชาติตระกูลมีชัยและมีคุณธรรม พูดกันจริงจะบอยแบนด์เลยนะ เปิดเอ็มยูดีไม่มีอะไร เปิดทำแมวเลยเนี่ยพีพีมาแล้วโอ้โหเปิดร้านขายรองเท้าได้เลยนั่นนี่ ตอนนี้ผมของทั้งหมดใน game นะครับ ในมินิ game เนี่ยมีแค่นี้นะฮะ ที่ผมยืนอยู่เนี่ยนะ มีแค่นี้เท่านั้นนะฮะที่ผมมีอยู่มีเกาะแบบนี้แล้วก็มีในแอปเปิลทองอีกอันหนึ่ง ผมเมื่อกี้ได้แล้วแหละกินไปแล้ว โอ้เชิต PVP สามารถเปิดได้แล้ว no PVP ได้เหรอฮะเพิ่งรู้ครับ ตอบตกสิครับ PVP ได้ฮะ อยู่อย่างนี้ก็ตายครับอย่างนี้ตายตายตายซะเถอะ ตายตายตาย เรียบร้อย ฮ่าฮ่าอุ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้ยเดี๋ยววิทอสปอน เชช no no พุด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  โอ้ ยังจะมาเปิดร้านขายรองเท้าอยู่อีก มีกาวิเทอร์เกิดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเราจะไปอยู่ใกล้วิเทอร์เย้ วิน วันแล้ว วันแล้วเดี๋ยวไม่ เลย นะ โอเคนะครับไม่คือแบบว่า เราบอกว่าเราให้หนักมาก เนื่องจาก นะครับอะไรรู้ไหมไม่มีแมปให้เล่นแต่ ฝนเล่นตกทั้งวัน เยอะ ไม่เหมือนว่า นะ ก็ไม่มีใครเล่นเลยนะครับผมโอ้เซ็ง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะมาเล่นมินิเกม คนนี้เลย หัวขาวนะครับวันนี้ ตาเดียวชนะโอเค โอเค you know โอเค ตายนะครับอย่าลืม กด Subscribe กดแชร์กดแชร์กันด้วยโอเค นะ ส่วนท้ายนะครับตัวถึกจำ เฮ้ย โอเคบ๊ายบายเดียว